ติดตามรับชมข่าวภาคเหนือในช่วงนี้กันต่อนะคะ ชุมชนในเขตเทศบาลเมืองน่านเข้มงวดคัดกรองคนเข้าตลาดสดป้องกันโควิด สิบเก้า ค่ะ ที่ตลาดกลางเมืองเทศบาลเมืองน่านนายสุรพลเทียนสูตรนายกเทศมนตรีเมืองน่านพร้อมด้วยสาธารณสุขลงพื้นที่ตรวจคัดกรองปากทางเข้าตลาดเทศบาลเมืองน่านตามมาตรการร่วมกันในการป้องกันโควิด สิบเก้า โดยทุกคนที่จะเข้าตลาดทั้งพ่อค้าแม่ค้าและผู้ที่มาจับจ่ายซื้อของต้องใส่หน้ากากอนามัยและต้องผ่านจุดคัดกรองตรวจวัดนะคะจากอสมประจำหมู่บ้านล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์และเมื่อจะออกจากตลาดก็ต้องล้างมือที่บริเวณทางออกที่มีจุดเดียวทั้งนี้จังหวัดน่านยังไม่มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะเนื่องจากชาวน่านทุกคนได้มีส่วนร่วมในการป้องกันร่วมกับทางราชการโดยมีมาตรการที่เข้มข้นตรวจคัดกรองตั้งแต่ทางเข้าตัวจังหวัดชุมชนตามหมู่บ้านตำบลก็ร่วมกันช่วยการสอดส่องป้องกันกำหนดมาตรการในการปฏิบัติร่วมกันอย่างเข้มแข็งมีอสมสาธารณสุขแพทย์พยาบาลทำงานกันอย่างเข้มแข็งและครอบครัวให้ความร่วมมือในการตรวจสอบการคัดกรองป้องกันกักตัวตามมาตรการและปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดและหากในอนาคตนะคะมีผู้ติดเชื้อก็จะไม่ไปแพร่ยังบุคคลอื่นต่อไป